ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะ ที่หลายคนติดตามมาตลอดค่ะสำหรับเจเจกฤษณภูมินะคะ กับต้าเหนิงกัญญวี เพราะนอกจากทั้งสองคนเนี่ยจะคบหาดูใจกันมานานมากแล้วนะคะ เรายังมักจะได้เห็นเขาทั้งสองคนสาดความหวานใส่กันตลอด โดยเฉพาะการลงรูปคู่กันในอินสตาแกรมแถมแคปชั่นเนี่ยเอาเป็นว่าคนโสดตายเรียบค่ะ แต่ว่าชาวเน็ตก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะคะ เพราะว่าเห็นต้าเหนิง ลบรูปคู่เจเจในวันพิเศษออกจากอินสตาแกรมจนหมดเกลี้ยงทำเอาหลายคนนะคะ สงสัยว่าสองคนนี้มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่ด้านเจเจเนี่ยก็ไม่ได้ลบรูปอะไรนะคะ และทั้งสองคนก็ยัง follow Instagram กันอยู่ งานนี้ไม่รอให้สงสัยนานค่ะ เพราะล่าสุดนะคะ คนสนิทอย่างพี่ก้องไฮซาลอน ได้ลงรูปทั้งสองคนร่วมเฟรมกัน พร้อมแคปชั่นว่า hunting for dessert นะคะ เพื่อสยบข่าวที่ทุกคนกำลังสงสัยเป็นที่เรียบร้อยไอ้นี้ชาวโซเชียลอย่างเราก็เลิกสงสัยกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าคนในออกมา confirm ขนาดนี้ก็ไม่เลิกกันแน่นอนจ้า
โอเคครับเขายังชั่วนะผมเป็นคนเป็นผมชอบ
เขายังชั่วนะลุ้นไปด้วยคู่นี้น่ารัก
ชอบคู่นี้คู่นี้น่ารักมากผมชอบ
ใช่ดีค่ะ
ครับ
ค่ะ